คุณผู้ชมคะผู้ติดตาม Facebook ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน สิบสี่ ล้านคนก็คงจะงงกันไม่น้อยนะคะเพราะว่าวันนี้หาเพจไม่เจอแล้วตัดสินใจปิดตัวไปเมื่อคืนนี้ค่ะหลังจากที่มีการพิจารณาโดยคณะกรรมการควบคุมกำกับของ Facebook ที่ระบุว่าอาจจะต้องถูกสั่งปิดเกี่ยวข้องกับประโยคนี้ค่ะที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเคยโพสต์ไว้ระบุว่ามีสองทางให้เลือกว่าจะเอากฎหมายหรือไม้ซึ่งดูแล้วเป็นคำขู่ที่ Facebook พิจารณาว่าอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงน่าสนใจถึงการตัดสินใจครั้งนี้ของผู้นำกัมพูชาในการปิดโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่ใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารอย่างทรงพลังสำหรับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะติดตามจากรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ទឿនអ្នកឲ្យអ្នកបានយល់អ្នកប្រជុំនៅសៀមរាបតើអ្នកបាន ធ្វើអ្វី
จะเอาไม้หรือว่ากฎหมาย
អ្នក ប្រជុំប្រហែលថ្ងៃ នៅខេត្ត កំពង់ចាម យើង
คำพูดที่ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สื่อสารไปถึงพรรคเพลิงเทียนหรือว่า Candlelight Party เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
នៅខេត្ត កំពង់ចាម យើងនៅ ជើងព្រៃ នៅ ជើងព្រៃ ប្រជុំនៅជើងព្រៃ អ្នក
ต่อกรณีที่พรรคออกมาเปิดเผยว่าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ของฮุนเซนโกงการเลือกตั้งท้องถิ่น
ហ៊ាននិយាយបែបនេះ
ในแถลงดังกล่าว
យើង ត្រូវតែប្តឹង
ฮุนเซนยังระบุว่าพรรค ซี พีพี
ហើយ សំណុំរឿងនៅ តុលាការ កំពូល
อาจจะรวมคนไปประท้วงและต่อยให้น่วม
យើងត្រូវតែ ធ្វើ
หรือข้อความที่ว่าจะส่งกลุ่มอันธพาลไปเยี่ยมบ้าน
ព្រោះ អ្នកឯងនិយាយ ពីសិទ្ធិ បញ្ចេញមតិ
และอาจจะจับกุมคนทรยศ
អ្នកឯងសិទ្ធិ បញ្ចេញមតិចោទ គណៈបក ប្រជាជន ជាចោរ
พร้อมหลักฐานในช่วงเที่ยงคืน ท้ายที่สุด คำร้องเรียนถูกส่งไปยังคณะกรรมการกำกับดูแล Facebook หรือว่า Oversight Board ที่เคยตัดสินปิด Facebook ของทรัมป์มาแล้ว นำมาสู่คำตัดสินเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ว่าให้ยุติการใช้งานเพจ Facebook และ Instagram ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชาทันทีเป็นเวลา หก เดือน ค่ำวันเดียวกัน ฮุนเซนเดินเกม ปิด Facebook ตัวเอง พร้อมแถลงผ่านเทเลแกรม ว่าเขาตัดสินใจยุติการใช้งาน Facebook ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สิบสี่ ล้านคน โดยอ้างว่าเพราะมีปัญหาบัญชีปลอมเป็นจำนวนมาก และมีช่องทางการสื่อสารอื่นๆที่ดีกว่าอย่างเทเลแกรม ผู้เชี่ยวชาญการเมืองระหว่างประเทศ มองว่านี่เป็นการแก้เกม ชิงปิดตัวก่อนถูกสั่งปิด
แต่ในกรณีของกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่าโจทย์ใหญ่เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับงั้นอาจจะตีความได้ว่าการปิดอย่างนี้ก็อาจจะต้องใช้คำว่าชิงปิดหนีก่อนที่จะถูกปิดซึ่งทำให้เหมือนกับถูกโลกภายนอกกดดันนะครับแต่ถ้าปิดตัวเองเนี่ยก็จะเหมือนที่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ถูกกดดันแต่ตัดสินใจปิดเอง
ฮุนเซนเปิดใช้งาน Facebook ของเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และกลายมาเป็นช่องทางหลักในการสื่อสารกับสาธารณะ เล่าเรื่องราวกิจกรรมทางการเมือง การทำงานไปจนถึงเรื่องของครอบครัว จนมีผู้ติดตามร่วม สิบสี่ ล้านคน จากจำนวนประชากรที่ สิบเจ็ด ล้านคน ขณะเดียวกันก็เผชิญกับเสียงวิจารณ์ว่ามีการซื้อยอดผู้ติดตาม ไปจนถึงการใช้แพลตฟอร์มการข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญการสื่อสารมองกลยุทธ์การสื่อสารของฮุนเซน
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าสมเด็จฮุนเซนก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็น ผู้นำเลยนะผู้นำประเทศในในแถบอาเซียนเลยที่มีการรู้จักกันใช้นะคะการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียแต่อาจารย์เชื่อว่าเขามีหลังบ้านที่ดี
ត្រឹមតែ កម្មករ
เขามีฝ่ายกลยุทธ์การสื่อสารที่ดีเพราะเขารู้ว่าเขากำลังคุยกับใคร
ករណីប្រ មា ណ ជាង មួយម៉ឺន នាក់ការ ជិតពីរ ម៉ឺននាក់ នេះ
กลุ่มเป้าหมายเขาคือใครกลุ่มเป้าหมายของเขาคือผู้ใช้แรงงาน
បាន រីករាយដែល
นะคะอันที่สองค่ะ
មានដល់
เขารู้ว่า
ចូលជាមួយ
กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยผู้ใช้แรงงาน
បានមានប្រសាសន៍ ហើយ
อยากจะได้ยินอะไร ดังนั้น
ចំពោះ បង្ហាញនៅ ពេលនេះ
สิ่งที่เขาสื่อสารออกไปถึงทำให้มีคนตามเขาจำนวนมากๆเพราะเขาพูดถึงอะไรคะเขาก็ต้องพูดถึงผลประโยชน์ของผู้ใช้แรงงาน
គឺថា ត្រឹមតែ ក្នុងនាម
นอกจากช่องทาง Facebook ฮุนเซนยังมีช่องทางการสื่อสารออนไลน์ที่หลากหลาย ทั้งเว็บไซต์ ช่อง YouTube ที่มีผู้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกราว หนึ่งหมื่นสามพัน คน Twitter มีผู้ติดตามราว เก้าพัน คน Instagram มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนหกหมื่น คน และ TikTok มีผู้ติดตาม สองหมื่นเจ็ดพัน คน ล่าสุดมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันฮุนเซนเพื่อการสื่อสารด้วย นี่ยังไม่นับการครองสื่อเกือบทั้งหมดของกัมพูชาโดยตระกูลฮุน ผู้เชี่ยวชาญแสดงความกังวลถึงการนำไปสู่บรรยากาศการรับข่าวสารเพียงด้านเดียว ซึ่งอาจจะยิ่งขยายปัญหาความรุนแรงและความแตกแยกในสังคม
แน่นอนค่ะคนจะต้องตามไม่ว่าไม่ว่าสมเด็จฮุนเซนจะย้ายแพลตฟอร์มไปอยู่แพลตฟอร์มไหน เขาก็จะมี เอฟ ซี ของเขามีแฟนคลับของเขาที่ชื่นชอบในสิ่งที่ สมเด็จฮุนเซนพูด
ជា ដើម្បី
ตรงกับจริตของเขาตรงกับความต้องการของเขาตรงกับอคติของเขา
ទៅមុខទៀត ថា
ก็จะตาม
ជា
สมเด็จฮุนเซนไปที่แพลตฟอร์มนั้น
តែ ច្រើនទៀត ចូលរួម
มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นคะมันเกิดห้องห้องแห่งเสียงสะท้อนเนาะ
ផ្នែកមួយ
มันก็จะเป็น echo chamber ห้องแห่งเสียงสะท้อนตรงนั้นตรงนี้ค่ะ
កិច្ច
คือสิ่งที่น่ากลัวยิ่งถ้าเกิดแพลตฟอร์มยิ่งถ้าเกิดว่าห้องแห่งเสียงสะท้อนนั้นน่ะ มีแต่ความรุนแรง แล้วก่อให้เกิดความแตกแยก ตรงนั้นน่ะมันจะนำพาไปซึ่ง เอ่อความรุนแรงที่ที่ขยายออกมาจากจากจากแค่ห้องแห่งเสียงสะท้อนตรงนั้น
อีกหนึ่งคำถามใหญ่ๆ คืองบประมาณด้านการสื่อสารของฮุนเซนมาจากไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางการที่กัมพูชากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้ง และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่กัมพูชาจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งแบบพรรคเดียว อย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน